มาค่ะน้องๆค่ะพบกันอีกรอบพบกันอีกรอบ นะคะ ของฮานอยมัดรวมของเราพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขอให้เข้าทีเถอะเนาะ โอ้วันนี้เป็นอะไรเนี่ยสองวันแล้วใช่ไหมคะน้องๆแต่แต่ว่า แต่ว่าสองวันก็ไม่ใช่อะเนาะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดพี่บอกเอ่อสดๆนะก็ได้นะเพราะว่ามันเหมือนเหมือนรู้แนวทางนะคะน้องๆแต่ถ้าเราจะให้ชุดรวมอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเล่นได้อยู่รอบสองรอบมาเนาะ แต่พอมารอบใหม่ๆนี้เราก็ ก็เปลี่ยนกันได้นะคะน้องๆค่ะนะ เปลี่ยนกันได้นะ เออ ดีไหมล่ะเอาวันนี้พี่ก็บอกบอกได้นะ ช่วงช่วงรอบพิเศษเนาะเราก็รูดเบิ้ลกันเนาะก็ได้นะถ้าใครรูดเบิ้ลเนาะ แต่ว่าช่วง ช่วงปกติ พี่ให้เก้าไปเก้ากับอะไรนะ ให้เก้ากับเก้ากับหกเนาะมาเก้านะคะ แต่รอบแรกพี่ก็ได้เบิ้ล ทั้งเก้าหนึ่งได้เบิ้ลเก้าหนึ่ง แต่ว่ารูดไม่ได้เนาะพี่ให้ไปอะไรอะ ให้ให้หกสามนะคะน้องๆให้สามหกเนาะไม่เข้า ก็เข้าตัวเจาะเราเนาะ เบิ้ลแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ รอบต่อมาพี่ก็ให้หกเก้าแต่เข้าเข้าเก้านะคะน้องๆค่ะ พอรอบที่สามก็ให้เบิ้ลอีกเน้นที่เบิ้ลแล้วก็พี่ตองด้วยตองแต่ไม่ตองไง เนาะ ก็เบิ้ลห้าห้าพี่ก็ได้เนาะ ก็โอเคนะคะน้องๆได้เบิ้ลวันนี้ สุดๆปังๆเลย เออจำอะไรไม่ได้แล้วว่าเล่นอะไรมั่งเนาะ ก็ไม่ขาดทุนนะคะช่วงช่วงฮานอยของเราเนาะ อ่ะพรุ่งนี้เรามานั่นกัน เอ่อ ฮานอยมัดรวมเด่นนะคะเด่นเด่นเด่นของเขานะคะ ตัวเด่นศูนย์แปดพี่ให้แค่นี้ ไม่เอาสามตัว สามตัวน้องๆอยากเจาะอยากอยากวิ่งอยากอะไรก็ได้ค่ะในเนี้ยนะ จะห้าก็เด่นนะคะห้าก็เด่น ห้าก็เด่นสี่ก็เด่นอุ้ยเด่นหมดทุกตัวเลยในเนี้ยพี่ชอบหมดทุกตัวเลยนะ พรุ่งนี้ขอให้มานะขอให้โดนขอให้ปังๆ และลาวสตาร์ของเรานะลาวสตาร์ของเราคือนี่เลย แต่มันก็คล้ายๆกันนะแต่ไม่มีสามน้อยนี่เนาะ แต่แปดศูนย์นะมีเนาะ ดีไม่ดีมาแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะพรุ่งนี้น้องๆค่ะ อย่าลืมนะหรือไม่เราก็จับใส่ด้วยกันแค่นี้ก็ได้นะถ้าถ้าถ้าใครงบน้อยเนาะ ก็เล่นศูนย์สามแปดก็ได้กลับไปกลับมาศูนย์สามศูนย์แปด แปดสาม นะสามแปดอะไรประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ ศูนย์แปดอะไรนี่อย่างนี้ก็ได้นะพี่คิดว่าอาจจะอาจจะมานะ วันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เนาะปังปังแปดแล้ววันนี้จะมาให้เราไหมพรุ่งนี้จะมาให้เราไหม ทำไมมันปังทุกหวยทุกหุ้นจังเลยหุ้นก็มาเนาะแปดเนาะ แต่พี่ตัดทิ้งของดาวนะ พี่ตัดทิ้งนะแปด ก็เลยไปเข้าไอ้นั่นซะ สมน้ำหน้าไหมได้แค่สองสองเนาะสองสองกับสี่อังไม่รู้ว่าว่าใครเล่นยังไง พี่ก็เอาแต่ตัวเด่นละ เนาะ แต่ถ้าพี่เจาะจงทำไมมันไม่ค่อยเข้าเนาะถ้าเจาะจงว่าเออ อังนี่หนึ่งสามหน้าอะไรวันนี้เนาะแล้วก็ไอ้นั่นสี่หกหน้า แล้วก็มาเบิ้ลสองสองซะงั้นแล้วก็มาสี่แล้วก็ไอ้นั่นก็ เนาะ พี่ก็ไม่รู้พี่ก็เบิดค่ำสีเว้าค่ะน้องๆค่ะเบิดค่ำสีเว้าเนาะ โอ้ยเนาะข่อยกระดาษมือนี่คือจังโซ่อีหยังนี่ละเบิ่งแขนเบิ่งมือกันอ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 ันดำดำปื้อปื้ออยู่ อืม เป็นก้าวได้ใส่แหวนน้ำเขาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อีสานอีสาน ขอเว้าอีสานเนี่ย <laughs> อัดอั้นไม่ค่อยได้พูดค่ะน้องๆค่ะ ไปทำงานก็ไทยมั่งภาษาบ้านนี้มั่งโอ้ยเนาะ ค่อยเลยอยากเว้าเล่าหลายๆเว้าเล่า เนาะ ฟังรู้เรื่องบ่น้องๆถ้าฟังพี่รู้เรื่องนี่สิม่วนได้ล่ะเนาะ นิ้วเขียวๆก็ให้ใส่น้ำเปิ้นแหน่ ก็บ่ได้อวดร่ำอวดรวยหรอกค่ะก็ทำงานงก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 นี่ล่ะ หาเงินมาซื้อก็ได้อันว่าเล่นหวยบาทสองบาทก็พอพอสิได้อันนั่นดอกเล่นม่วนๆค่ะน้องๆเนาะ นี่มันเป็นแนวทางของเฮาเนาะแต่ว่าฟังอีสานนี่มันก็น่าสิม่วนเด้เนาะ อย่าให้พี่เว้าไทยหลายเถาะมันเมื่อย อย่าให้พี่ลืมมันอันอันตัวตนของเจ้าของเถาะ เมื่อยแห้ง เนาะ ถ้าคนถ้าคนภาคกลางก็แปลให้กันหน่อยนะคะน้องๆค่ะพี่เหนื่อย <laughs> บางครั้ง อยากจะพูดลาวอยากจะเว้าอีสานมั่งเนาะไก่ลาวเด้คนอุดร โอ้ยคันหัวนั่นเห็นบ่ เออให้พี่เว้าลาวอุดรเนี่ยเนาะ เนาะอย่าลืมเด้อบาวบาวอยู่ในอันนั่นน่ะถ้าเบิ่งอ่ะผู้สาวอุดรมีแต่ผู้งามงามเด้อ นั่นนอกเรื่องอีกละ ขอให้พี่พูดนอกเรื่องมั่งเนาะจะได้ไม่นี่พี่ง่วงจัดพี่ง่วงจัดก็เลยหาเรื่องพูดนะคะน้องๆอุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันเวลาอีกแล้วดูได้เลยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วลืมเลยลืมเลยลืมเวลาลุ้นหวยเลยเราอะไปลาวสตาร์ไวๆอันนี้นอยมัดรวมนะคะน้องๆค่ะ เด่นศูนย์แปดพรุ่งนี้เราปังปังปัง ถ้าน้องๆงบน้อย เอาแค่ศูนย์แปดก็ได้นะอ่ะพี่แนะนำเลยอ่ะไปเนาะ เล่นศูนย์แปดอย่างเดียวหรือไม่ก็สองแปด นะสองตัวนี้ สองศูนย์สองแปดแปดศูนย์ งบน้อยนะเล่นแค่นี้พอนี่ ศูนย์แปด สองศูนย์ สองแปดพอจบ นะคะนี่เอาเน้นๆเลย เนาะ เราเล่นหลายตัวก็หมดตังเปล่าๆยอมเสี่ยงอะน้องๆค่ะยอมเสี่ยงแค่สามชุดน่ะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ เราเสี่ยงอะสามสามไอ้นั่นอะหรือจะเป็นสี่สี่นอยก็ได้นะเฉพาะกิจด้วย ทุกหวยทุกหุ้นถ้าใครชอบเล่นนะคะน้องๆค่ะหุ้น วี อะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นนี้เลยนี่นะ พี่จะเด่นให้ศูนย์แปดนะพรุ่งนี้นะวันนี้เข้าศูนย์แปดเยอะมากแปดวิ่งเยอะมากวันนี้แต่ก็ เราเด่นตัวนี้เราก็ไปตัวนี้แหละนะพรุ่งนี้ลาวสตาร์เนี่ยตัวเดียวกันไหม ตอนแรกพี่จะให้หนึ่งสามนะเอาแปดสามไปเลยนะ อาจจะมาทั้งสามตัวเนี่ยไม่แน่ไม่นอนดีไม่ดีแตกสามตัวนะเราพรุ่งนี้เนาะ นะน้องๆเนาะเออ จะว่าเล่นไปอาพี่จะรีบไปลุ้นไอ้นั่นละ โอ้ยตายแล้วน้องๆเรียกหาแล้วจะโดนหรือเปล่าไม่รู้เนาะสองสามของฉันวันนี้ ดาววีค่ะดาววีถ้าไม่มาดาววีก็ขอให้มาดาวปกด้วยเนอะวันนี้เด้อ นะ โอเคนะคะน้องๆตามนี้นะไอ้นี่อันนี้อันนี้ลาวสตาร์ของเรานะลาวสตาร์อันนี้อันนี้อันนี้ฮานอยมัดรวมนะพรุ่งนี้ไม่มีหุ้นปกติเนาะมีแต่หุ้นวีเนาะเราก็เล่นได้นะคะน้องๆค่ะเล่นได้หรือว่าเราชอบอันนี้ชุดนี้ก็ได้นะไอ้ไอ้นอยพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะ นอยเนี่ย ก็ เหมือนกันแค่ศูนย์กับแปดเนาะเออศูนย์สี่แปดไม่เหมือนก็หนึ่งอันนี้หนึ่งสามอันนี้สองห้านะคะ นะคะน้องๆค่ะ เนี่ย ดีไม่ดีลาว ลาวสตาร์มานี่นานนั่นไปนั่นโอเคโอเคค่ะน้องๆค่ะรีบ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 พี่ก็อยากรุ่นหน่วย ง่วงก็ง่วงแต่ก็อดเอา นะ เนี่ย ลงตามนี้ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะพรุ่งนี้เจอกันหรือว่าคืนนี้เจอกันดาววีนะคะดาววีดาวปกติแน่ๆพี่อาจจะโผล่มาแต่ไม่แต่ไม่โผล่ไอ้นั่นหรอก เอ่อจะแอบอยู่ข้างรั้วนะนะคะน้องน้องๆง่วงตอนนั้นน่ะจะหลับยังไม่รู้นะพรุ่งนี้จะตื่นสายๆหน่อยถ้าไม่ไปตีกอล์ฟก็ ไปป่าละพรุ่งนี้ไปเก็บเห็ดนะคะน้องๆประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ